ฟอเขา4 ล้านนะเขายังบอกว่าโอเคมาออกให้ พอ40,000นี่คือแบบอย่าไปเล่นดิ้งเสียภาพลักษณ์นิ้งเสียภาพลักษณ์เนี่ยเขา4 ล้านเนี่ยฝรั่งเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกันไม่เอา
ก้าวร้าวซะแล้ว
แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว FC ครับ
เอาละ
FC ดูเลยนะครับ
นี่เอาก้าวร้าวนิ้งนิ้งจะเป็นคนก้าวร้าวใช่ไหมน้อง ยังไงจ๊ะ
ก้าวไปทางไหนลาวไปทางนั้น
โอ้โหน่ารักไอ้เหี้ยไอ้นี่ไม่มีอะไรเลยเน้น FC spoil อย่างเดียว ไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าบางคนก็เก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนก็อยู่ได้เพราะ FC spoil ก็ทางใครทางมัน
อ้าวพี่นิกกี
เอาคืออะไร
้ พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เอา อะไร
อันนี้ไม่ยอม
อะไรน้อง ไม่คุยด้วยเลยตั้งแต่แซวแบบไม่คุยด้วยเลย
ทำไงดีพี่เต้ย
ต้องคุยแล้ว
ทำไงดีพี่
มึงก็ต้องดูแลกันหน่อยแล้วกันเพราะว่า กูคุยไม่ได้แล้วตอนเนี้ยอยู่กับมึงทุกวันอะ
เดี๋ยวลองเรียกลองเดี๋ยวลองคุยกันดูเดี๋ยวลองประชุมกัน ว่าจะยังไง
โอ้โหด้านนิ่งด้วยนี่ ยังไง ปะ
ไปไหน
ปกติไม่ส่งที่บ้านนะเนี่ย
พี่นิกกี้ไว้ส่งหนูที่บ้าน
ฝนตกไง
ขอบคุณ
ทุกทีกลับเองนะเนี่ยฝนตกไง
ขอบคุณน้อง
ดีใจไหมไม่ส่งที่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
พี่เคยไปส่งที่บ้านมา
เคย
กี่รอบละ
นี่รอบสองเอ้ยพี่โต้งต้องไปส่ง
โอเคแซวเล่นแซวเล่นหยอกงอนไหมเนี่ยเมื่อกี้
ไม่งอน
แต่ทำหน้าบูดนะทำหน้าบูดนิดนึง
ตกใจ
ตกใจว่าเลย
ตกใจเฉยๆอ่ะ
อ๋อโอเคแกล้งน้องรันเฉยๆนะครับหมั่นไส้นะครับไม่มีอะไรนะครับก็เลยแกล้งแบบ spoil น้องนิดๆเฉยๆหมั่นไส้เฉยๆครับ โอเคเดี๋ยวไปส่งคุณรันก่อนนะครับแล้วก็ FC อยากให้น้องรันถ่ายอะไรในคอนเทนต์น้องรันนะครับก็บอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะฝึกแล้วว่าให้ไปถ่ายเองโดยที่แบบ
ไม่มีพี่นิกกี้
ไม่มีผมหรือว่าอยากได้ใครมาเป็นแขกก็บอกแล้วกันเดี๋ยวลองติดต่อให้โอเคป่ะ
โอเค
โอเคจ้ามีอะไรอยากฝาก FC ไหมจ๊ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ช่วยกันปั่นคลิปให้ด้วยก็ปั่นเยอะๆค่ะ
โอเคบ๊ายบาย บาย